สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ศูนย์บริการนิสสันรุ่งเจริญคาร์ค่ะดิฉันวิมลรัตน์นะคะ ก็มาพร้อมกับ GM ศูนย์บริการค่ะ หรือคุณเฉลิมชาติทองกันหรือพี่กุ้งของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะ จะพาทุกท่านมาดูมาตรการการรับมือการป้องกันกับสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ว่าศูนย์บริการของเราจะมีมาตรการการรับมืออย่างไรบ้างนะคะ ตามพวกเราทั้งสองคนมาดูกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
และนี่ก็คือจุดที่1นะคะ เป็นประตูทางเข้าออกค่ะ เราจะปิดทุกบานเลยนะคะ เราจะให้บริการแค่ทางด้านนู้นด้านเดียวนะคะ เพราะอะไรคะพี่กุ้งคะ
ครับเพื่อสะดวกในการคัดกรองนะครับเพราะถ้าลูกค้าเข้าหลายช่องทางมันจะยากลำบากต่อการคัดกรองดังนั้นต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ต้องมีการเปิดประตูทางศูนย์บริการด้านเดียวนะครับผม
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าศูนย์ซ่อมสีและตัวถังค่ะ ลูกค้าศูนย์บริการหรือลูกค้าฝ่ายขายนะคะ แนะนำให้ไปใช้ประตูทางด้านนู้นด้านเดียวนะคะ ตามพวกเราไปดูจุดคัดกรองที่2 กันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ตามมาค่ะ
แล้ว
และนี่ก็คือจุดที่2ค่ะ เป็นจุดคัดกรองลูกค้านะคะ เรามีวิธีการคัดกรองยังไงคะพี่กุ้งคะ
ครับจุดนี้นะครับผมจะมีเจ้าที่น้องแน็กนะครับของเราจะประจำอยู่นี้หรือเจ้าที่คนอื่นที่หมุนเวียนกันมาทั้งวันนะครับโดยเราจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายสำหรับพนักงานและลูกค้าก่อนเข้าในพื้นที่ศูนย์บริการนะครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์แปะให้แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้นะครับผม นะครับและจุดนี้นะครับเมื่อลูกค้ามาถึงแล้วนะครับทางเจ้าที่เราจะทำความสะอาด นะครับรถลูกค้าเพื่อฆ่าเชื้อก่อนเข้าซ่อมเพื่อความปลอดภัยของพนักงานเราเช่นกันนะครับทางนี้แล้วลูกค้าก็จะเดินเข้าสู่ประตูศูนย์บริการได้เลยนะครับเชิญครับ
ค่ะตามมาดูจุดที่ นะคะลูกค้าต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้ารับบริการทุกครั้งด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และก็ตัวท่านเองด้วยค่ะ
ครับขอความร่วมมือลูกค้าทุกคนด้วยนะครับ
เชิญน้อง เชิญค่ะ จุดที่3นะคะเป็นจุดสรงน้ำพระค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีนะคะ ทางศูนย์บริการของเราค่ะ ก็จะร่วมสืบสานประเพณีไทยนะคะ โดยมีวิธีการยังไงบ้างคะพี่กุ้ง
ครับในจุดนี้เราก็จะวางเจลแอลกอฮอล์ให้ลูกค้านะครับสำหรับในการสัมผัสขันสรงน้ำพระก่อนและหลังนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าด้วยกันนะครับผม
ค่ะ ตามมาดูที่จุดที่ 4 กันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเคาน์เตอร์ศูนย์บริการนะคะ จะมีเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะคะ อยู่ประจำในทุกๆจุดเลยนะคะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นจุดที่ 5 นะคะ เป็นห้องรับรองลูกค้าค่ะ เรามีมาตรการการป้องกันยังไงบ้างคะพี่กุ้ง
ครับโดยเรากำหนดให้แม่บ้านนะครับโดยป้าแจ๋วของเราเองนะครับมาทำความสะอาดห้องลูกค้าโดยนำยาฆ่าเชื้อมาเช็ดโต๊ะเก้าอี้โซฟาหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้าสัมผัสทุก 30 นาทีครับผม
ค่ะย้ำว่าทุกๆ 30 นาทีนะคะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการนะคะ หายห่วงเรื่องความปลอดภัยได้เลยนะคะ แล้วเราตามไปดูจุดสุดท้ายกันเลยค่ะ ค่ะ และหลังจากที่ทางช่างของเรานะคะซ่อมรถเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำรถลูกค้าค่ะ ไปยังที่จุดบริการล้างรถค่ะ เรามีวิธีการยังไงบ้างคะพี่กุ้ง
ครับในจุดนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการล้างรถให้ลูกค้านะครับ โดยเราจะมีการฆ่าเชื้อ ล้างรถลูกค้าก่อนส่งมอบฟรีทุกคันนะครับ
ย้ำว่าฟรีทุกคันนะคะ
ครับผม
ค่ะขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เชื่อมั่นและมั่นใจได้เลยว่าทางศูนย์บริการของเราค่ะ มีมาตรการการรับมือกับโควิด -19 อย่างรัดกุมแน่นอนค่ะ และทุกท่านจะต้องกลับไปด้วยรอยยิ้มนะคะนิสสันรุ่งเจริญคาร์บริการด้วยใจกลับไปด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย